ตายตอนจบ มาถึงก่อน
ไหลอยู่
เจผมลง
ขอลงหน่อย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 
ว่าจิ้มไม่อยู่ใช่ไหมพี่ พี่แบงค์เอามากล่องให้เลย
พี่แบงค์ ตามขับตามมาแล้วอ่ะน่าจะถึงแล้วอีกอีกสักประมาณห้านาทีน่าจะถึง คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหลังจากที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ควบคุมตัวลุงพลขึ้นรถมาจาก ภูธรจังหวัด มุกดาหารนะคะก็มาถึง ผู้สื่อข่าวเราขับตามมานะคะเรามาถึงที่บริเวณสภ.กกตูมนะคะแล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยน่าจะมีความเคลื่อนไหวนะคะลุงพลน่าจะมาถึงที่บริเวณสภ.นะคะ ช่วยถือหน่อยขอคัดเสียงหน่อยเหมือนหายไปอันหนึ่ง
ขับรถมาบุรีไข่แจ้งแหละ โอ้ยไม่ไหว กระครั้งแรกเขาจะให้ทีมน้องคนหนึ่งของโบนันมาซอยว่าให้เดินทางวันเสาร์ได้ว่าถ้าเดินทางวันเสาร์ก็ต้องมาดอกมันแล้วล่ะล่ะถ้าจะเดินทางก็ต้องเดินทางหมดขึ้น แล้วมาหอดเสาร์พอดี แม่สวัสดีค่ะ ออยเองออยเอง
เดียขึ้นขึ้นไว้ใช่ไหม
ขึ้นอยู่
เออเออ
โอ้ยยังไม่ขึ้นเลยพูดไม่แต่ครับ ไม่พี่โอ๋ต้องมาช่วยผมอยู่นี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เอาเฟซชิวให้
เพราะว่าไฟผม มันไม่ล็อกแน่นไฟผมเข้าเข้า
โอ้ยคือใครที่ต่อนัตตี้คนนี้ใครที่ต่อว่านักข่าวเนี่ยต่อว่าจริยะเนี่ยเกใคร
ไม่รู้
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณหน้าสภ.กกตูมนะคะซึ่งคาดว่าอีกสักครู่หนึ่งค่ะรถที่ควบคุมตัวลุงพลนะคะจะขับมาถึงที่บริเวณ หน้าสภ.นะคะแล้วก็ควบคุม ตัวขึ้นไปฝากขังนะคะที่บริเวณด้านใน ซึ่ง บริเวณตรงหน้าสภ.กกตูมนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเส้นเหลืองๆนะคะกั้นพื้นที่นะคะเป็นแบ่งเป็นโซนค่ะไม่ได้ ให้เอ่อ คุณผู้ชมคะตอนนี้ เหมือนจะมีความเคลื่อนไหวนะคะ รายงานข่าวจากชุดสืบสวนสอบสวนนะคะ
ฮัลโหล ถึงแล้ว
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะรถของลุงพลนะคะมาถึง บริเวณสภ.กกตูมแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะ ศูนย์เก้าหนึ่งเฮ้ยมาแล้วคุณขอคิด ศูนย์เก้าหนึ่ง
ก่อนหน้านี้นะคะลุงพลได้ชูสองนิ้วด้วย หลังจากที่ขึ้นไปบนรถนะคะ ถือนะ
ตอนนี้ยังมีทนายสิทธาเบี้ยประเสริฐหรือทนายตั้มนะครับ ทนายครับ ตอนนี้ลุงพลมีมีมีความเคลื่อนไหว
เนี่ยลุงพลเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สัมภาษณ์
ครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ซึ่งตอนนี้
รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอดีกว่า
ทนายตั้มนะครับนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือ ยูทูบเบอร์นะครับได้เข้ามากอด
คุณผู้ชมค่ะจะเห็นว่าป้าแตนนะคะกอดกับ ยูทูบเบอร์นะคะที่
ซึ่งทนายตั้มนะครับ
ทันทีที่ลงจากรถเนี่ยก็มีการสวมกอดกันนะคะ
ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับตอนนี้ป้าแตนอาจจะมี
ส่วนลุงพลนะคะยังคงอยู่บนรถนะคะยังไม่ลงมา
นะครับจากการเดินทางตั้ง
เนี่ยค่ะน่าจะกำลังจะลงแล้วนะคะ
ตำรวจชุดปฏิบัติพิเศษนะครับได้ ได้พาตัวลุงพลลงมาแล้วนะครับ
ลุงพลคะอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมคะยืนยันนิดนึงได้ไหมคะ มีอะไรอยากจะชี้แจงไหมคะ
เข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้นะ
ตอนนี้นะครับ ตำรวจชุดปฏิบัติพิเศษนะครับได้
เข้าไปภายในสภ.กกตูมแล้วนะคะโดยไม่ได้
กั้นให้สื่อมวลชนนะครับอยู่หลังโพลิสไลน์นะครับ
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจ
และเมื่อสักครู่นี้
ได้มีการกั้นแนวเขตให้
ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะคะทาง
เป็นการยืนยันอีกครั้ง
ลุงพลเนี่ยไม่ได้ตอบอะไรกับสื่อมวลชนก็มีสีหน้า เรียบเฉยนะคะ ขึ้นไปบนสภ.กกตูมเดี๋ยวหลังจากนี้ ทนายตั้มจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
สู้คดี
ด้านนี้ก็มี
นี่หลักก็ไฟ
ยูทูบเบอร์ ให้กำลังใจป้าแตนอยู่นะคะ
ถอยถอยหน่อย
ป้าแตนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อยากพูดอะไรแม่ ป้าแตนอยากพูดอะไรไหมคะหรือเหนื่อย
ตอนนี้ป้าแตนอาจจะมี
นอนเพิ่งตื่นเหนื่อยใช่ไหมคะวันนี้จะกลับไปกลับบ้านเราเลยไหมคะ
ทางยูทูบเบอร์ได้พามานั่งพักนะครับ
ลุงพลได้บอกอะไรไหมคะหรือกังวลใจอะไรไหมคะ
นั่งรถมาด้วยกันลุงพลได้พูดอะไรไหมครับผม
คะ
ลุงพลได้พูดอะไรไหมคะ
ได้พูดอะไรไหมครับ
ก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะก็คุยกับทนาย
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็ มีอะไรแล้วก็สู้ไปเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรมันจะลงมาที่เราแล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรก็ มีมาก็สู้แค่นั้นเอง
จนถึงตอนนี้ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจของ
จ้ะ เราก็ยืนยันมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืมแสดงว่าข้อหาสิ่งที่ตำรวจแจ้งเนี่ยมันมันกับความเป็นจริงเนี่ยมันคือ
มันมันไม่ใช่อ่ะเราก็ปฏิเสธหมด
ค่ะ
แล้วก็ไปสู้กันในศาลเอา
เคยคิดไหมว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ก็เอาจริงมันก็มาแนวทางนั้นตลอด มันก็เลยไม่ได้แปลกใจอะไร
คือเราไม่แปลกใจเลยเหรอครับที่
จ้ะก็ในกระแสมันก็มาโซเชียลมันก็มาอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลยไม่ได้มีอะไรต้องมันมันมันไม่ไม่ได้แตกต่างจากที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยได้ คือเราก็ตั้งหลักสู้มาอยู่แล้ว
ค่ะ
ได้พูดให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ ลุงก็บอก ก็คือมันมันไม่ได้มีอะไรมันตั้งหลัก
ป้าแตนคะป้าแตนคะตำรวจเนี่ยบอกว่าตำรวจบอกว่าหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มีค่อนข้างแน่นหนาตรงนี้ป้าแตนเคยกังวลใจตรงจุดนี้ไหมคะหรือว่าเราจะมีการโต้แย้งหลักฐานตรงนี้ยังไงคะ
ก็ทนายท่านก็เตรียมพูดพรุ่งนี้นี่เห็นว่างั้น
ค่ะแล้วเบื้องต้นเราจะมีการเตรียมเงินประกันตัวกันไว้
ก็เตรียมไว้หมดแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ยื่นดูถ้าเขาไม่ให้ยื่นก็ก็ไม่เป็นไรลุงก็รับได้อยู่แล้วก็มาพรุ่งนี้หรือว่าวันศุกร์อะไรเงี้ย
เตรียมหลักทรัพย์ยังไงบ้างไหม
เตรียมหลักทรัพย์ประมาณ
เตรียมมาประมาณเท่าไหร่ครับ
เยอะอยู่
เท่าไหร่ครับเป็นตัวเลขกลม
ถึงล้านไหมคะถึงล้านไหมคะ
ประมาณเท่าไหร่
ห้าแสน ห้าแสน
เอาไปดูที่ทนายกับลุงอยู่เขายื่นอยู่ค่ะ
ลุงตลอดทั้งวันแกได้กินข้าวแกเหนื่อยแกบ่นอะไร
ก็ กินข้าวกินข้าวไม่ไม่ไม่ก็คุยกันปกติก็หัวเราะ ก็มันไม่ได้มีอะไร
แต่ว่าลุงก็
แตกต่างที่เราคิดไว้อะว่าง่ายๆเลย
ไม่ได้มีความเครียดหรือว่าไง
ก็ไม่ได้มีค่ะมีแต่นักข่าวเครียดจ้ะ
ป้าแตนเมื่อวานเรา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 ออกจากกกอกกี่โมงคะหรือว่าพวกหนูก็อยู่กันข้างหน้าไม่เห็นเลย หรือว่าน
อนหลับกันหมดใช่ไหม
ไม่หลับ
ใส่แบบเลิกเวลาเลิกงานแล้วก็นอนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยเห็น
ทำไมเราถึงตัดสินใจไปกรุงเทพครับผม
อ๋อก็เห็นกระแสข่าวมันมาแล้วก็คิดว่าเราปรึกษาทนายอยู่ใกล้ทนายจะดีกว่าถ้าอะไรมันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่พอเราเดินทางไปก็เช้าเช้ามาก็เห็นก็โอเคมันก็ลุยไปมอบตัวแล้วก็สู้ไปเลยดีกว่า
อ๋อแสดงว่าเราอยากอยากให้ทนายอยู่
จ้ะจริงๆมันก็เข้ากระบวนการแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะเราได้พิสูจน์ตัวเองในศาล โอเคค่ะ
ถึงวันนี้เรายังแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่ไหมคะ
ช่วงที่ผ่านหน้าบ้านเมื่อเมื่อสักครู่นะฮะ
ก็คุยกันมาทั้งวันนะคะวันเนี้ย
ครับอืมช่วงที่ผ่านหน้าบ้านแกมีความรู้สึกแบบเอ่อ
เพราะว่า
อยากจะเข้าหรือแกมองเข้าไปในบ้านอะไร
อ๋อวันนี้เหรอที่ผ่านมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ฮะ
เมื่อกี้เราบอกจริงป้าหลับมา
ที่นั่งรถ อ๋อป้าอ๋อป้าแตนหลับมา
<laughs> ป้าหลับมาก็เลยไม่ได้ดูว่ามันผ่านบ้านตัวเอง
น้าน้าต่ายมาให้กำลังใจป้าแตนยังไงคะในฐานะพี่สาวกับน้องสาว แล้วก็เรื่องราวมันเกิดขึ้นในครอบครัวเรากับคนใกล้ชิดครอบครัวเราอะค่ะ
เดี๋ยวจะขอพูด
น้าต่ายอยากพูดอะไร
ไม่ค่ะ ขอพูดกับพี่ก็สองตัวก็พอค่ะ
โอเคค่ะ
ขอ
อ่า
แล้วเนี่ยขึ้นไปดูลุงไหม
โอเคจะขึ้นไปดูลุงนะคะ
เมื่อ
เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของป้าแตนเปิดใจครั้งแรกนะคะหลังจากที่ลุงพลถูก ควบคุมตัวนะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลุงเอ่อ เหตุการณ์นี้นะคะที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยไม่ได้ แตกต่างจากที่ตัวเองคิดไว้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวหลายกระแสนะคะที่มาหลายครั้งนะคะแล้วก็
โซเชียลต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนจะบ่งชี้มาอยู่แล้วว่าจะมาตก
เหมือนทางครอบครัวเนี่ย ทำใจแล้วก็ตั้งรับกับจุดนี้เอาอยู่แล้วนะคะว่าอาจจะต้องเกิดขึ้นใน สักวันหนึ่งก็เลยไม่ผิดคาดจากที่ตัวเองคิดเอาไว้ตอนนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรครู ทางด้านของลุงพลเองก็บอกว่า ยังคงปฏิเสธทุกสามข้อกล่าวหานะคะแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะแล้วก็ จะสู้ตามกระบวนการของชั้นศาลนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะมา คุยกับทางทนายนะคะ
อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ
มาเรานัดกันตั้งหลายรอบแล้วยังไม่ได้สัมภาษณ์กันสักที
ทนายตั้มคะวันนี้การออกหมายจับลุงพลและการจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายหรือมีความไม่ชอบมาพากลอะไรไหมคะ
โอ้โหเปิดมาเรื่องนี้บอกว่าเรื่องนี้จะพูดพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับแต่ว่าไหนๆถามมาแล้วนะครับจริงเอกสารไม่อยู่ในมือด้วยนะครับการออกหมายจับครั้งนี้นะครับคนที่ไปขอออกหมายจับเนี่ยคือตำรวจที่ที่โรงพักนี้นะครับไปขอออกหมายจับเนี่ยซึ่งข้อเท็จจริงนะครับผิดไปจากเรื่องนะครับการเหตุผลที่ไปขอออกหมายจับเนี่ยผิดจากข้อเท็จจริงนะครับก็คือเรื่องของ
อ่า
ไป นำเสนอศาลนะครับว่าที่ขอออกหมายจับเนี่ยว่าลุงพลเนี่ยนะ มีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับซึ่งทำให้ศาลเนี่ยเข้าใจผิดนะครับจึงอาจจะเป็นเหตุนะครับอาจจะเป็นเหตุให้ศาลเนี่ยหลงเชื่อในใน การไปคำร้องขอออกหมายจับเนี่ยทำให้ออกหมายจับลุงพลได้นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยวันนี้จากที่ได้ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการภาคสี่นะครับตอนที่ อยู่ที่ตำรวจภูธรมุกดาหารนะครับก็ได้มีการเรียนท่านไปอย่างนี้แล้วว่าหมายจับเนี่ยอะไรเนี่ยคือถ้าเกิดโทษจำคุกสามปีโอเคมันใช่มันคือเหตุผลแต่นี่เล่นติ๊กทุกอันเลยนะครับติ๊กว่าลุงพลมีพฤติกรรมหลบหนีผมถามเลยว่าลุงพลมีพฤติกรรมยังไงหลบหนีอยู่บ้านทุกวันยูทูบเบอร์อยู่ทุกวันกลับบ้านทุกวันนะครับยุ่งเหยิงพยานหลักฐานยุ่งเหยิงยังไงมีพยานหลักฐานอะไรเหรอที่ที่บอกเขายุ่งเหยิงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะทำหนังสือไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนของตำรวจนะครับส่วนของศาลเนี่ยนะครับในการที่ เอ่อเอาข้อเท็จจริงซึ่งไม่เป็นความจริงอย่างเงี้ยไปนำเสนอศาลเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยื่น
แสดงว่า แสดงว่าทนายตั้มมองว่าการที่อนุมัติหมายจับครั้งนี้เป็นแค่หลักฐานในการที่ว่าลุงพลอาจจะหลบหนีและยุ่งเหยิงไม่ได้มองว่าหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจหาได้มาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศาลอนุมัติหมายจับเหรอคะ
คือเวลาที่ขอออกหมายจับนะครับอย่างที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อกี้นะครับว่าเวลาออกหมายจับเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันนะครับที่หลักใหญ่ๆเลยนะครับคือโทษเกินสามปีกับยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือว่าเอ่อ จะหลบหนีนะครับแล้วก็มีเหตุอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจริงๆแล้วของลุงพลไม่ได้มีเหตุดังว่าแล้วใส่ไปได้ยังไง
อืม
นะครับ
แต่หลักฐาน ดี เอ็น เอ เนี่ยค่ะที่ตำรวจอ้างว่าได้มาแล้วมันชัดเจนว่าเป็นใครแสดงว่าทนายตั้มมองว่าหลักฐาน ดี เอ็น เอ ตรงนี้ไม่ได้มีน้ำหนักเหรอคะ
คืออย่างนี้นะครับจริงๆเรื่อง ดี เอ็น เอ ก็อาจจะพูดพรุ่งนี้นะในมาถามมาแล้วนะครับเรื่อง ดี เอ็น เอ นะครับคือผม แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่ๆนักข่าวในวันนี้คือผมไม่ได้ฟังท่านผบตรนะครับว่าท่านแถลงยังไงนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ของลุงพล เกี่ยวข้องกับ ศพน้องชมพู่ นะครับหรือหรือยังไงมีอะไรที่มาแตกต่างจากที่ที่ผมคิดไหม นะเอางี้ดีกว่าเรื่องนี้นะครับฝากไปถามท่านผบตรแล้วกันนะครับแต่ว่าผมว่าท่านผบตรเนี่ย คงจะตอบได้อยู่แค่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คงตอบว่าเป็นเป็นเรื่องของพยานหลักฐาน ไม่อาจจะเปิดเผยได้นะครับอย่างที่สองก็คงจะตอบว่า ดี เอ็น เอ ถึงจะไม่ใช่ของลุงพลแต่ก็เกี่ยวข้องกับลุงพล นะครับทีนี้ไอ้ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับลุงพลเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับที่ทุกคนเคยได้รู้ข่าวมาตั้งแต่ต้นนะครับที่มีการเอาเส้นผมสามเส้นซึ่งไม่ได้เป็นเส้นผมใหม่เลยนะครับเอาไปตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะ เอ่อไปตรวจว่าเป็นเป็นเส้นผมนี้ของใครที่อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุนะครับปรากฏว่าผลตรวจออกมาก็คือเขาเรียกว่าการตรวจอะไรผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเอ่อมันเป็นการตรวจพบว่ามาจากทางสายแม่ทางสายแม่มีใครบ้าง นะครับมีป้าแตนนะครับแม่น้องชมพู่แล้วก็ยาย นะครับแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าเขาคงจะไปหาวิธีอะไรก็แล้วแต่ตรวจมาทำให้ระบุได้ว่าเป็น เส้นผมของป้าแตน นะครับพอเป็นของป้าแตนนะครับ ก็กลายเป็นว่าลุงพลขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จก็เลยติด ไอ้ผมสามเส้นตรงนี้ไปแล้วก็ไปอยู่ตรงจุดเกิดเหตุแล้วผมถามหน่อยว่าเวลาการดำเนินคดีของใครก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องมีพยานหลักฐานนะครับไม่ใช่ว่าจากการคาดการณ์ นะในศาลนะครับมันจะไม่เหมือนในโซเชียลนี่ผมบอกก่อนนะครับในโซเชียลเนี่ยโอ้โห ไอ้นี่กันเลยนะครับแตกตื่นโอ้มี ดี เอ็น เอ ยังไม่รู้ ดี เอ็น เอ ใครยังไงเกี่ยวข้องกับตัวลุงพลเกี่ยวยังไงแล้วไปเกี่ยวได้ยังไงเวลาให้สัมภาษณ์นะครับตำรวจให้สัมภาษณ์กำกวงแต่คนเข้าใจไปแล้วว่าอย่างนี้นะครับแต่ผมเป็นนักกฎหมายนะครับผมฟังจากหลายๆอย่างนะครับแล้วก็พอจะวิเคราะห์ได้แล้วแหละว่าหลักฐานที่บอกว่ามีไฮไลท์เนี่ยมันคืออะไรผมบอกไว้พี่ๆนักข่าวไว้เลยครับว่าถ้าเกิดตำรวจมั่นใจนะตั้งแต่ต้นนะ ว่าเรื่องนี้สามารถที่จะ ออกหมายจับลุงพลได้ตั้งแต่ต้นเขาจะไม่ไปปรึกษากับหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งถึงหลายครั้ง นะครับโดยที่หน่วยงานนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอนุมัติหมายจับเลย
แสดงว่าทนายตั้มมองว่ากระบวนการหลักฐานต่างๆที่ตำรวจดำเนินการมาจนถึงออกหมายจับเนี่ยมันไม่ชอบมาพากลรวมไปถึงไม่ถูกหลักถูกต้องตามที่ควร
นะครับ ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบมาพากลนะครับแต่ว่าคือผมจะบอกว่าคือหลักฐานเนี่ยเขาได้มาโดยชอบอยู่แล้วแหละนะครับไปเก็บมายังไงก็แล้วแต่แต่ว่าการยึดโยงการเอา หลักฐานต่างๆมาเนี่ยนะครับแล้วก็มาบอกว่าเกี่ยวข้องกับตัวลุงพลเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าเกิดจากการคาดการณ์เอาผมถามหน่อยอย่างข้อหาอะไรยักย้ายทำลายศพ นะครับ มีพยานคนไหนที่มายืนยันว่าลุงพลไปยักย้ายทำลายแล้วก็วันนี้เท่าที่ผมผมฟังจากการแจ้งข้อกล่าวหามานะครับมีบอกว่ามีความเชื่อทางไสยศาสตร์เลยต้องทำท่านั้นท่านี้อะไรเนี่ย มีใครยืนยันครับ มีพยานคนไหนยืนยันว่าเห็นลุงพลไปจัดท่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังไงที่ผมพยายามที่จะบอกกับทุกคน นะครับว่าการดำเนินคดีกับใครก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าเอาการนึกคิดมานะครับแต่มันต้องมีพยานหลักฐานต้องมีไม่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันก็ต้องเป็นพยานบุคคล นะครับอาจจะถามผมถึงสามข้อหาหรือเปล่า
อ่าทนายตั้มทราบเรื่องที่มีการค้นพบหลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับน้องชมพู่แต่อยู่ในรถลุงพลหลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วตรงนี้มีข้อเท็จจริงหรือมีรายละเอียดเรื่องนี้ไหมคะ
อ่ะอันนี้อันนี้ผมพอที่จะเดาได้เลยนะคือต้องบอกก่อนว่าลุงพลเขาบอกกับทุกคนตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมว่าน้องชมพู่เนี่ยเคยขึ้นรถเขาไหม เคยไหม
ค่ะ
เขาเคยนะครับลุงพลก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ต้นแล้วว่าน้องชมพู่เคยขึ้นรถแล้ว แล้วเอ่ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีไปกินไอติมนี่ผมฟังจากข่าวนะครับกันขึ้นกันตลอดแล้วถามว่า ลุงพลเขาจะไปดูดฝุ่นหรืออะไรอยู่ตลอดไหมเอาที่ผมเดาเลยนะ จะต้องเจอเส้นผมน้องชมพู่ในรถของลุงพล นะครับแต่ว่ามันจะแปลว่าเป็นฆาตกรเลยหรือเปล่าอ่ะถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันตรวจเจอมันต้องตรวจเจอหลังเกิดเหตุอยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตำรวจไม่ได้ไปตรวจรถลุงพลก่อนน้องน้องชมพู่เสียเขาไปตรวจรถลุงพลหลังจากที่เกิดเหตุแล้วแล้วหาผู้ต้องสงสัยเขาก็ไปเก็บรวบพยานหลักฐานมามันก็ต้องเจอหลังสิครับ แล้วถามว่าของเก่าที่เคยอยู่มันเป็นไปได้ที่จะอยู่ได้ไหมล่ะ
ค่ะแสดงนะว่าณเวลาขณะนี้ทนายตั้มมองว่าลุงพล เป็นผู้บริสุทธิ์และกำลังถูกการตั้งข้อกล่าวหาที่ ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันไปที่ตัวลุงพล
คือผมผมเรื่องนี้ก่อนที่ผมจะรับทำคดีผมได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับไม่งั้นผมก็ไม่เอาชื่อเสียงผมมา มาให้อย่างนี้หรอกนะครับผมเนี่ยโดนด่าฟรีเยอะเลยเพราะว่าคนไม่ชอบลุงพลตอนนี้นะครับแต่พอดีผมเนี่ยเป็นทนายที่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แคร์โซเชียลเท่าไหร่นะครับคือผมก็ทำตามทำหน้างานของทนายทนายมีหน้าที่ยังไงนะครับหาพยานหลักฐานเพื่อไปนำเสนอต่อศาลผมก็ทำตามนั้นนะครับใครจะวิจารณ์ยังไงนะครับมันไม่ได้เกี่ยวพยานหลักฐานคือพี่พูดกันในโซเชียลนะครับหลายคดีเลยผมบอกเลยนะครับมันแตกต่างแตกต่างจากการที่ไปพิจารณาในศาลนะครับบางเรื่องเนี่ยโหโซเชียลนี่ฮือฮากันมากนะครับว่าอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญ ต้องอะไรแต่จริงๆแล้วไปที่ศาลนะมันไม่ใช่เลยอย่างเอาง่ายๆนะไอ้เคสที่ผ่านๆมาเนี่ยคลิปเสียงคนนินทากันนะครับคิดว่าไอ้เรื่องนี้โอ้โหมันจะต้องเป็นหลักฐานน็อกกันในศาลแต่จริงๆแล้วนะครับมันตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยแล้วมันเป็นคนที่นินทาคุยกันอันนี้ผมยกตัวอย่างคดีที่อยุธยาเป็นต้นนะครับ นะคือผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแยกแยะนะครับ คือแยกแยะว่าเวลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราจะเดี๋ยวเราต้อง ผมคิดในมุมของทนายนะครับว่าหลักฐานอย่างเงี้ยมันพอฟังได้ไหมนะครับไม่ใช่ว่าฮือฮากันไปพอท่านผบตรท่านแถลงว่าโอ้โห มีหลักฐานสำคัญ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ อะไรอ่ะถามท่านผบไปเรื่อยๆสิแต่เขาไม่บอกหมดหรอกเพราะยังไงเขาต้องบอกบอกว่า มันมันเป็นไอ้อะไรความลับในสำนวนนะครับเพราะถ้าเกิดบอกหมดก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีอยู่แค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลย
ค่ะโอเค เบื้องต้นลุงพลมีความกังวลใจหรืออะไรหรือฝากอะไรกับทนายตั้มไหมคะ
คือถ้าฝากให้สัมภาษณ์เขาคงไม่ได้ฝากอะไรหรอกนะครับแต่ว่าความกังวลใจเนี่ยผมว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มากมายมากเพราะว่า ผมเอ่อให้คำปรึกษาแล้วบอกกับลุงพลแล้วว่า เรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะมีการส่งตัวอะไรยังไงและความเป็นไปได้ที่ทางตำรวจจะไม่ให้ประกันตัวก็มีสูงให้ลุงพลต้องทำใจรับนะครับแล้วก็ คือจริงๆแล้วนะครับผมจะบอกให้ว่าทั้งลุงพลกับผมเนี่ย ดีใจนะครับที่ว่าวันนี้เนี่ยลุงพลได้เข้าสู่กระบวนการเพียงแต่ว่าผมเนี่ยแค่กับลุงพลเนี่ยว่าเออไม่ไม่น่าจะต้องหมายจับแค่หมายเรียกก็พร้อมที่จะไปอยู่แล้วนะครับเอาแต่ไม่เป็นไรในเมื่อตำรวจไปขอและศาลท่านให้นะครับวันนี้เนี่ยเราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการพิสูจน์ตัวเองของลุงพลนะครับไม่ใช่เป็นพิสูจน์กันในในโซเชียลแต่ว่าจะเป็นการพิสูจน์กันในศาลแล้วแหละ ผมภาวนาครับ ภาวนาให้คดีนี้ไปถึงศาลไวๆ นะครับแล้วก็ขอให้อัยการเนี่ยมีความเห็นนะครับสั่งฟ้องเพื่อว่าทุกคนจะได้คลายข้อสงสัยถ้าเกิดไปศาลเนี่ยนะครับพอไปศาลเนี่ย ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องเถียงกันนะครับเพราะในศาลเขาจะใช้พยานหลักฐานจริงๆ นะครับว่าเรื่องราวต่างๆเป็นยังไง
ค่ะเรียนถามทนายตั้มอีกครั้งหนึ่งค่ะเหตุการณ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ค่ะเห็นมีเหตุการณ์หนึ่งที่ลุงพลลักษณะยื้อยุดฉุดกระชากกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนั้นคือเหตุการณ์อะไรอะคะ
คือต้องบอกว่าวินาทีแรกผมไม่เห็นนะครับแต่ตอนที่ผมเดินเข้าไปผมเห็นตอนท้ายพอดีนะครับเพราะว่าลุงพลเข้าไปในนั้นก่อนผมนะครับก็เท่าที่ได้ไปคุยกับลุงพลตอนหลังเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเบียดกันแล้วก็มีการดึงกันนิดหน่อยทำให้เข้าใจผิดกันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเจ้าที่ก็ปฏิบัติกับเราด้วยการให้เกียรตินะครับว่าเราเป็นผู้ที่มีพฤติการอยากจะเข้ามามอบตัวนะครับ
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มแล้วพรุ่งนี้ยังต้องแถลงอยู่ไหม
ก็ถามไปหมดแล้ว ถามไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไงครับพรุ่งนี้จะ
ยังยังอยู่นี่
ผมอยู่ยันวันศุกร์อ่ะ
วันศุกร์
เออผมอยู่ยันวันศุกร์อ่ะ
แล้วพรุ่งนี้มีมีต้อง
ก็ต้องมาเดี๋ยวต้องมาเพราะว่าลุงพลถ้าเกิดประกันตัวไม่ได้เขาก็ต้องมาเดี๋ยวผมก็ต้องมาดูเขาแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารที่จะยื่นศาล อืม
มาประมาณ
เดี๋ยวว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเดี๋ยวขอตื่นสายหน่อยอาจจะสักสิบโมง เออเราเจอกันตอนสิบโมงนะแล้วเดี๋ยวมีประเด็นแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
มนปิดนะมน
เอาผิดเลยปิดก่อนนะเดี๋ยว
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เรามาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่สภ.กกตูมค่ะ ซึ่งถ้าหากมีความเคลื่อนไหวนะคะหรือว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงข่าวสดของเราจะมีการรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ให้กับกลุ่มยูทูบเบอร์และกลุ่มประชาชน ที่มาให้กำลังใจนะครับเช่นเดียวกับตอนที่